สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับเซลออฟนะครับ supervisor สาขาติวานนท์ปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นนะครับที่โชว์รูมของเรานะครับ จะมีในเรื่องของตัว NETA V2 นะครับ ทั้งสี Midnight Grey สีเทานะครับ สี Baby Blue สีฟ้านะครับ ซึ่งเป็นสี limited นะครับ แล้วก็สี Milk Tea หรือว่าสีชานมนั่นเองนะครับแต่พระเอกของเราวันนี้นะครับที่เซลออฟนะครับจะทำพาคุณผู้ชมนะครับไปดูก็คือเจ้า NETA X รุ่น Comfort นั่นเองนะครับ ซึ่งราคา NETA X Comfort นั้นนะครับจะเริ่มต้นเพียง 739,000 บาทนะครับ แต่ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Off Neta ด้วยครับ ไปชมกันเลยครับ และนี่ก็คือเจ้า NETA X นะครับตัว Comfort นะครับตัวราคาสนนราคาอยู่ที่ 739,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าตารูปลักษณ์นะครับภายนอกนะครับจะเหมือนกับเจ้ารุ่น Smart ที่ตัวราคา 799,000 บาทเลยครับแต่วันนี้นะครับผมเองเนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าข้อแตกต่างของรุ่น Comfort นั้นทำไมคุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่าน ถึงให้ความสนใจกันเยอะมากมายถล่มทลาย อย่างทุกวันนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมเลยครับว่ามีอะไรบ้าง สมรรถนะของเจ้า NETA X ตัว Comfort นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมสมรรถนะที่ต้องบอกว่า 165 แรงม้านะครับ 210 แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับจะขับได้ระยะทางอยู่ที่ 401 กิโล เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มาพร้อมกับความจุ 53.6 กิโลวัตต์เลยทีเดียวนะครับ ด้านในนะครับที่คุณผู้ชมเห็นเลยก็คือนี่เลยฮะ ภายในนะครับตัวเบาะนะครับหรือพวงมาลัยหรือแม้แต่คอนโซลหน้านะครับคอนโซลหน้านะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับ ตัดเส้นเขาเรียกว่าตัดด้ายแดงกับด้ายขาวนี่นะครับ ให้ความหรูหราภายในนะครับ มาพร้อมกับเบาะหนังที่เป็นหนังแบบ PU นุ่มนั่งสบายนะครับ และที่สำคัญเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางครับเรียกว่าอัตโนมัติไฟฟ้าตั้งแต่ฝั่งคนขับจนถึงผู้โดยสารด้านข้างนะครับ ก็คือเบาะคู่หน้านั่นเองนะฮะนี่เลยครับนี่ภายในกว้างขวางมากๆ ต้องบอกว่านั่งสบายสุดๆครับ หน้าจอ LED ตัวนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่ 15.6 นิ้วนะฮะเป็นต้องบอกว่าเป็นหน้าจอสั่งการต่างๆ ในเรื่องของตัวรถ Neta นะครับ และที่สำคัญรุ่นนี้ถึงแม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือรุ่นรองท็อปนะครับ ก็ยังมีนี่นะฮะ หลังคาที่เป็นซันรูฟนี่นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับนะและที่สำคัญต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่หลังคาอย่างเดียวนะครับ เรายังมีม่านบังแดดให้อีกหนึ่งชั้นนะครับ กรณีผมปิดหน้าตาปิดซันรูฟนะครับ ก็ ปิดม่านกันแดดกันความร้อนได้ แต่ต้องอธิบายก่อนว่ากระจกซันรูฟของเจ้า NETA X นะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นกระจกที่มาพร้อมกับสารเคลือบที่ต้องบอกว่าป้องกัน UV มาแล้ว 99% เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความร้อนเนี่ยของเราจะได้เปรียบนะครับ หลาย ๆ รุ่นที่ทำเป็นพวกกระจกซันรูฟมาด้วยนะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องติดฟิล์มก็ได้ หรืออยากจะติดฟิล์มก็ได้แค่คุณผู้ชมบอกผมเท่านั้นเองนะฮะ เอาละครับ ไปดูด้านหลังกันต่อครับ เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ก็โอ้โหนะครับ ตัวผมเองเนี่ยมีส่วนสูงอยู่ที่ 176 นะครับ ต้องบอกว่าช่วง legroom นะครับ ช่วงขาและก็ headroom ช่วงศีรษะนะครับ จะค่อนข้างเหลือๆเลย นี่โอ้โหนะครับ ตรงกลางนะครับก็ยังมี เรียกว่าเหมือนรถผู้บริหารเลยนะนอกเหนือจากความกว้างที่เป็นรถที่ต้องบอกว่า SUV แท้ๆเลยนะฮะยังมีที่วางแก้วนะครับ ที่พักแขนนะครับ นี่เลยฮะเข็มขัดนิรภัยครบทุกตำแหน่งนะครับ และรุ่น NETA X นะครับจะมีถุงลมนิรภัยถึง 6 ลูกนะครับ มีตั้งแต่ คู่หน้านะครับเสา B แล้วก็เสา C นะครับมีทั้งหมด 6 ลูกนะครับ มีแอร์ด้านหลังนะครับ แยกซ้ายขวานะครับ รวมถึงช่องเสียบสายชาร์จ USB แล้วก็ช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C ด้วยนี่โอ้โห กว้างมากๆครับ เนี่ยฮะใครยังไม่เคยนั่งยังไม่เคยสัมผัสคันจริงนะครับนัดหมายมา test drive กับผมได้เลยนะครับ ยินดีพาทดลองขับแบบ ถนนจริงนะครับ คอสะพานแบบให้โดดกันเลยนะครับ ช่วงล่างนุ่มนวลขนาดไหนต้องมาสัมผัสครับ ไปดูที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันต่อครับ ในส่วนของประตูฝาท้ายด้านหลังนะครับ รุ่น Comfort นะครับ จะไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้ามาจากโรงงานนะครับ แต่จะเป็นระบบต้องบอกว่าเป็นโช้คช่วยทุ่นแรงนะครับ นี่เลยฮะทำให้เวลาเปิดปิดนั้นไม่ได้หนักมากนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่า หากท่านใดอยากได้เป็นระบบท้ายไฟฟ้านะครับ ผมนะฟังดีๆเลยนะเซลล์ออฟนะครับ มีโปรโมชั่นให้คุณผู้ชมด้วย แลกซื้อประตูท้ายไฟฟ้าเพียง 99 บาท เอาไหม นี่ Comfort นะครับ แลกซื้อติดตั้งประตูท้ายเพียง 99 บาทเป็นเลขมงคลนะครับ เดี๋ยวเซลล์ออฟจัดให้เลยครับ 99 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับนี่เลยฮะ ปรับระดับความกว้างได้นะครับ คือโดยความจุด้านหลังเนี่ย ถ้ากรณีเราไม่ได้พับเบาะนะครับ ความจุจะอยู่ที่ 508 ลิตร เรียกว่ากว้างระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็สามารถปรับระดับความลึกได้ครับ เผื่อบางทีเราวางกระเป๋าเดินทางได้ 3 ใบ นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งนะครับ เราดึงเบาะนะครับ พับ ตัวนี้จะแบ่งเป็น 60 40 แบ่งแยกได้ครับ หลังจากพับเบาะแล้วนะครับ ความจุของตัวรถคันนี้ทั้งหมดนะครับ จะอยู่ที่ 1,388 ลิตร โอ้โห กว้างมาก กว้างสุดๆนะครับ เหมาะกับการที่เป็นรถครอบครัวเอาไปแคมปิ้งที่ไหนก็ได้นะครับ อยากได้แบบนี้ ราคาอย่างนี้ ขับได้ระดับต้องบอกว่าเกินราคานะครับ ติดต่อมาหาผมได้ครับ ที่เบอร์ 0896110404 เซลออฟนะครับ เบอร์นี้นะ โทรได้ add ไลน์ได้ 24 ชั่วโมงนะครับนะฮะเดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันอีกสักหนึ่งรอบ และท้ายคลิปนะครับ หลังจากรับชม NETA X รุ่น Comfort กันแล้วนะครับเซลออฟนะขอย้ำโปรโมชั่นกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า NETA X รุ่น Comfort นะครับตัวเริ่มต้นนะครับ 739,000 บาทนะครับวันนี้นะครับหากคุณผู้ชมนะครับจัดไฟแนนซ์เนี่ยสามารถดาวน์เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 10%นะครับมากสูงสุดจนถึง 30-50%ก็สามารถจัดไฟแนนซ์จัดดาวน์ได้เลยครับนะฮะทีนี้นะครับท้ายคลิปเห็นข้างๆไหมครับคุณผู้ชม เจ้า Neta V2 สี Milk Tea เป็นสีที่หลายคนเรียกร้องกันมาเหลือเกินว่า รถเมื่อไหร่จะมาให้เพียงพอกับความต้องการในการ สั่งซื้อหรือสั่งจองนะครับ วันนี้รถมาแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาดู V2 สีชานมและ Baby Blue สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ